สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้ก็เป็นวันดีครับ มีรถมาให้อาจารย์เจิมครับมาจากสปป.ลาว เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันว่าเลขทะเบียนรถอะไรครับงวดนี้น่าจะใช่ อยู่แล้วครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการเจิมรถของพระอาจารย์กันครับ
เออวาสนาเอาดีมาได้เจอรถ
ครับจังหวะท่านออกมาพอดีแล้วคนไม่เยอะโอเคได้อยู่ เมตตาเชิญ
ครับตอนนี้พระอาจารย์ก็ได้เริ่มโจมพวงมาลัยครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูป้ายทะเบียนกันนะครับ นี่ก็เป็นสปป.ลาวโอ้เลขเบิ้ล5444ครับทุกคน ก็ตีไปได้หลายตัวนะครับ น่าจะเป็นนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อย่าโปรดใช้วิธีการในการรับชมนะครับ ก็เป็น5444นี่ก็จะเป็น543ก็ได้542อะไรก็ว่าไปครับทุกคน นี่ครับนี่คันนี่มันเจออีกคันนึงครับสปป.ลาวเหมือนกันครับ5253ครับ นี่ เป็นทะเบียนรถที่สวยงามมากครับวันนี้ก็ได้มาเจิม รถคันที่2แล้วไม่รู้ว่าจะมีอีกไหมครับวันนี้ ครับทุกคนก็ไปดูกัน ไปดูการเจิมรถของพระอาจารย์อย่าง เนี่ย รถจากสปป.ลาวครับ2คันครับนี่ ก็วันนี้ก็มีความโชคดีได้ข้ามมาเพราะว่า ทางด่านครับโทรมาหาพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ทำมีงานอะไรไหมทำไมคนลาวอ่ะ ถึงข้ามสะพานมา ประเทศไทยนี่เยอะมาก80%นะครับข้ามมาครับ ข้ามมาข้ามสะพานไทยลาวมานะครับ โอ้ตอนนี้นี่ต้องมีคันที่3อีกโอ้3คันเลยครับทุกคนสปป.ลาวรวดเลยครับทุกคนแหม ไม่น่าเชื่อเลยครับ
253ค่ะคันที่3 5253คันที่4 485
ครับนี่ก็จะเป็นคันที่3ครับทุกคน นี่ก็จะเป็นคันที่3ที่พระอาจารย์ได้เจิมวันนี้ ครับทุกคนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่ครับคันนี้ก็จะเป็น8586ครับ เนี่ยมันต้องถูกสักคันละครับ เพราะว่าเลขทะเบียนสวยมากแต่ละคัน ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กันด้วยนะครับนี่ก็คือเป็นแนวทางสำหรับคนชอบเสี่ยงโชคนะครับก็ถ้าใครไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรครับไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรก็นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครับวันนี้ก็ได้มีรถมาเข้ามาเจิมครับ3คันรวดครับ นี่สปป.ลาวทั้งนั้นครับคันนี้น่าจะเป็น มาทำโรงทานครับมาทำโรงทานแล้วก็ จะได้กลับครับ ก็งวดนี้ก็วันที่ 16 สิงหาคม 2567 ครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรครับ ไม่รู้จะเจิมอะไร ทุเรียนครับ โอ้มีทุเรียนเจิม
โรงที่เราเห็นอยู่นี้เนาะ
ก็มี
เช่า
ก็ได้ทุเรียนมาถวายพระอาจารย์ครับ นะครับ
ถึงเจ้าภาพ เด้อผู้ใดมาขออย่างไรๆขอถึงเจ้าภาพโรงนี้เด้อ
นี่ครับก็ได้ถวายทุเรียนให้กับพระอาจารย์ครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น สาธุเด้อขอให้งวดนี้เต็มๆเนี่ยเด้อ ให้ พี่น้องญาติโยมจะได้หมดทุกข์ หมดหนี้ครับ เปิดโชคเปิดลาภอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรา
ที่เพิ่นที่ว่า400 ล้านเนี่ยเพิ่นว่าแน่นๆเลยเพิ่นได้3 ล้าน
นี่ครับ ตอนนี้ก็มี <laughs> ญาติโยมมาถ่ายรูป เป็นเก็บไว้ที่ระลึกครับ ไปใกล้ๆนะครับ
ไหนใครมาตั้งแต่เมื่อเช้านี้มีไหมเนี่ย
นี่ก็จะเป็น ญาติโยมที่ฟังจากสปป.
ใครมาแต่เช้า
ลาวได้มา
พ่อมาแต่กี่โมง
ที่วัดป่าดอนบ้านเทือนกัน แล้วก็ได้ขอถ่ายรูปกับอาจารย์
8 โมง
พอดีอาจารย์ได้ออกมาเจิมรถนะครับ
มา
ก็อย่าลืม
แต่ใจรักนะพ่อเนาะ
ไปพิจารณาด้วยนะครับ รถทั้ง3คันนี้ก็น่าจะเป็นโชคเป็นลาภให้กับ
พ่อไม่ต้องซีเรียสว่า
คนที่ชอบเสี่ยงโชคครับ
คนเยอะ
ก็
เข้าไปหรอก
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทุกคน
เขาไม่ถึงพระอาจารย์เรามา
ตอนนี้พระอาจารย์ก็ได้เดินไปที่
อาจารย์จะรับคนจนถึงคนสุดท้าย
ญาติโยมนี้ก็เป็นโอนตูนนะครับ ไม่ได้เจอกัน3วันครับ ไม่รู้ไปไหน โทรหาก็ไม่ติด
แล้ว
ไม่รับ <laughs> เดี๋ยวเราไป
เมื่อกี้ไปเจอ
ชมพระอาจารย์ต้อนรับญาติโยมสักพักหนึ่งจากกันต่อจากนี้นะครับทุกคน สักพัก พูดสับหน้าสับหลังนะครับเนาะ
เอาแค่แถวในพรมนะครับใครจะเข้าพบพระอาจารย์เอาแค่แถวในพรมแล้วเรียงคิวเข้ามานะครับอย่าดันด้านหน้าด้านหน้าต้องเว้นช่วงไว้เพราะว่าตัวเองหลังจากทำเสร็จแล้วจะได้ออก ก็ไม่เอามูแห่มากสิแห่เขาก็ออกไม่ได้เนี่ย น้องผู้หญิงเสื้อดำไปเอาผ้าคลุมได้เอาผ้าคลุมไหล่ก่อนเนาะ เอาผ้าคลุมไหล่เจ้าหน้าที่ด้านหลังเด้อน้องนี่เอาผ้าคลุมไหล่ให้พี่เขาหน่อย ผ้าคลุมไหล่นะครับ เอาผ้าคลุมไหล่ด้านหลังเราได้เลยนะครับหยิบผ้าคลุมไหล่มาก่อน เนาะ
ไปไหน
เดี๋ยวขอขันน้ำมนต์บัด โอ้ จิตน้ำมนต์บัด
เอา น้องดีเสือก่อน
เดี๋ยวหา ขันน้ำมนต์ได้นะพี่ชู ไปหาขัน โยมก็ได้โยมพี่อ้อมหาขันให้น้ำมนต์ได้หน่อย
พี่อ้อมขอขันน้ำมนต์หน่อยครับ ขันทำน้ำมนต์
ขันอะไรก็ได้ ขันนั้นนะ ผู้ใดให้กันไปเนี่ย เด็กน้อยหรือผู้ใหญ่
เด็กน้อยให้
เด็กน้อยให้พ่อให้อภัยผู้ใหญ่ให้
เด็กน้อยให้ก็ได้กินเขา เรียนคิวเข้ามาเลยครับเรียนคิวเข้ามาเลย